วันนี้ก็ผมจะรีวิวซุปเปอร์คาร์นะผมให้ดูเลยครับ ก็โอเคผมอยู่กับผม Street Real Car นะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับรถซุปเปอร์คาร์นะผมที่ว่าเปิดประทุนได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูเลยครับ โอ้ติดติดเลยวะ โอ้เดี๋ยวมาให้ดูมา โอ้โหนี่ผมรถ รถซุปเปอร์คาร์นะผมที่เปิดประทุนได้ <laughs> อยู่อย่างนี้มาสี่ห้าวันแล้ว เดี๋ยวขอลองสตาร์ทสักนิดนึง ว่ายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า โอ้ย ยังตีตาตุ๊ตีตรีตีตูดอยู่ เฮ้ยเอาหน้า สตาร์ทติดนะ เทส เออ อืม โอเคก็รถยังอยู่สภาพนี้เลยพรุ่งนี้จะแข่งนะผมไม่ถึงสิบสองชั่วโมงแล้วก็จะแข่งรถนะแล้วก็ยังอยู่สภาพนี้อยู่เลยครับนี่ก็เป็นประตูที่สั่งมาใหม่เนาะ โอเค ก็กว่าจะมาแล้วก็ต้องมาประกอบประตูกัน โอเคเดี๋ยวผมก็ไปเรียกแฟนมาช่วยประกอบประตูกันดีกว่า โอ้ก็เมื่อกี้ GoPro ก็เมมเต็มนะครับผมผมได้ทำการย้ายข้อมูลลงในคอมก็ใช้เวลานานมากจนมืดค่ำในที่สุดครับผมเดี๋ยวผมก็ต้องใส่ทำให้มีไฟแบบนี้เนาะถ้าเกิดถ่ายมันก็ไม่เห็นเนาะเดี๋ยวค่อยไปถ่ายตอนเสร็จแล้วดีกว่า แล้วก็พรุ่งนี้ออกเดินทางตั้งแต่เช้าเพื่อจะไปแข่งที่อ่าที่ไหนวะพรุ่งนี้ไปแข่งที่ไหนวะ อ่าสงขลาครับผมหาดใหญ่หาดใหญ่เอ้ย สงขลาสปีดเวย์เออ เออใช่ใช่ใช่ไปแข่งที่สงขลาสปีดเวย์นะครับผม ก็ผมก็จะพยายามถ่ายให้ได้มากที่สุดนะครับผมให้ผู้ชมได้สนุกตามไปด้วยเนาะเออแล้วก็ไปเจอกันตอนเช้าตรู่กันเลย
อุ๊ย นครเล่นเกมนี้ด้วยเหรอ
ใช่ นี่เป็นเกม Sweet Bonanza ผมแต่ว่าอันนี้เป็นของเว็บเฮงสี่สิบห้าครับผม เว็บนี้เหมือนมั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 นเป็นบั๊กอะ มันแตกง่ายมากเลยผมผมว่ามันแปลกๆนะ
ดูดิ
เนี่ยคือมัน free spin โคตรง่ายเลยอยู่ดีผมก็ได้นะเมื่อกี้เนี่ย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 ตอนนี้ก็ติด free spin อยู่นะ แล้วก็เว็บนี้นี่มันดีอย่างหนึ่งคือแบบแอดมินตอบโคตรไวเมื่อกี้ผมทักไปแบบแป๊บเดียวเขาตอบแล้วอ่ะ มีระบบฝากโคตรไวเลยครับผม เพื่อนๆเราต้องลองนะเพราะเว็บนี้ดีมากๆเลย
ถ้าเกิดอยากเล่นเกมนี้ทำยังไง
ก็ นี่เลยครับผมเฮงสี่สิบห้าอย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ เว็บนี้บริการดีมาก ก็อย่าลืมแอดไปนะถ้าเกิดว่าบอกว่ามาจากช่องผมเนี่ยจะได้โบนัสทันทีนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะผมแต่ถ้าบอกต่อเรื่อยๆนะก็ได้ ยี่สิบ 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 ก็คูณไปเรื่อยครับผมก็อย่าลืมแอดไปนะไปรับชมคลิปผมมันต่อเลยครับผมไปโอเคเมื่อคืนก็ใส่ประตูกันเสร็จแล้วครับผมเดี๋ยวก็ต้องออกเดินทางไปเนาะก็ใส่ได้แค่อันเดียวนะ ก็เดี๋ยวค่อยไปใส่แผงประตูเอาแบบนี้ไปก่อน ใช้งานได้อยู่ ก็สวยดีครับผมงานมอนซ่านะ เป็นประตูเพียว น้ำหนักเบา โอเค เดี๋ยวก็จบจากสนามนี้ผมก็จะมาใส่หน้ายี่สิบแล้วเนาะเอาทำเป็นขับเล่นไม่รู้ว่าจะใส่เทอร์โบลูกไหนดี แต่ อยากใส่เทอร์โบปากสี่สี่ขับเล่นนะ อืมแต่ไม่รู้จะซื้อเทอร์โบก่อนหรือว่าไปเอาเจ้าเซฟิโลก่อนนะผมเพราะว่าเจ้าเซฟิโลนี่ก็ใกล้เสร็จแล้วเหมือนกันครับ เดี๋ยวจบจากสนามหาดใหญ่นี่ก็กลับมาทำรถขับเล่นกันสำหรับคันนี้ เจ้าเซฟิโลก็น่าจะทำเหมือนกันครับแข่งเหมือนกันน่าจะเป็นแบบแข่ง drift อะไรพวกนั้นมากกว่า circuit gymkhana drift อะไรพวกนั้นนะครับ ก็ต้องหัดกันเดี๋ยวพาผู้ชมไปหัดไปเรียนพร้อมๆกันเลยว่าจะได้สักขนาดไหน แต่เดี๋ยววันนี้เอาเจ้าคันนี้ไปแข่งที่สนามหาดใหญ่ก่อนครับเดี๋ยวออกเดินทางกันเลยรอเพื่อนโทรมาเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นดีกว่าไป ก็ขณะนี้เราก็ได้เดินทางไปสนามแข่งนะครับผมก็ตามๆกันไป ผมแลกรถขับนะผมไม่ไหวไม่ค่อยได้พักเลย แล้วก็ไปนอนเลยปวดอะไรมึง ไม่เว้าไม่วิ่ง
Ain't no luck finding real
นะครับเดี๋ยว
โอเคก็กราบสวัสดีผมตอนนี้เราถึงกันแล้ว
เดี๋ยวให้นะครับเดี๋ยวโค้ดให้นะครับได้เห็นแน่หกสิบฟุตนะครับ
ทีมงานก็ช่วย service กันอยู่ เช่นเดิมเช่นเดิมต้อง service ก่อน
ไม่มีเสียแน่นอนช่วงนี้นะอยู่ในเรื่องติด
วันนี้เอาสามพันมาวิ่งด้วยเนาะ
ไทยแลนด์ไปคอร์สนะครับ
ไม่รู้ว่าจะแข่งรุ่นไหนเป็นรุ่นแรก นี่ก็
ให้ผมเสื้อสวยๆอ่ะ
ประตูก็ยังไม่ใส่นี่นะครับ
หมดแล้วยังไงครับเสื้อสวย
ชิบหายเปิดไม่ได้
ซื้อแล้วแหมนึกว่าเขาแจกแจกได้ถามในซอยบ้างพี่ซื้อมาเป็นหมดเป็นแสนแล้วเก็บไปไม่ได้จะไม่ได้เสื้อฟรีเลย รถซ้อมเตรียมเข้านะครับอีกสิบนาทีนะครับซ้อมรวมอีกสิบห้านาทีในระบบไฟ อี ที นะครับสี่ร้อยสองเมตรครับนะครับ
เดี๋ยวก็มาซ้อมกัน
อีกสิบห้านาทีครับเตรียมพร้อมนะครับ ลำนี้มีเด็กปตทที่สุราษฎร์นี่ไม่ธรรมดาครับไอ้พลังเคยนี่ครับ เดี๋ยวคุณได้เห็นอีกครับ เอฟ ซี ทั้งหลายวันนี้นะครับ ที แอน เอ็ม ช็อปก็ได้เห็นเวลาแน่ ต้องขอบคุณนะครับวันนี้พวกคุณ
ในกาเปิดหน่อยครับผมวันนี้มาทำอะไรครับ
วันนี้ก็มาแข่งที่สนามหาดใหญ่
ว้า
อ๋ออย่าตึกเลยครับยอมเรสซิ่งครับพลังเคยปตทครับ หลังจากล่าพิญญาไปนะครับ
ได้ไหม
ต้องออกรอบเท่าไหร่ต้องมาลุ้นกันนะฮะที่ซ้อมนะยังล่าไปหนึ่งขวดนะครับขวดใหญ่นะครับตอนแข่งไปหมดไปกี่ลิตรแล้วเนี่ย
เอามาลองดูเวลาที่นี่กันว่านี่ซ้อมซ้อมดูว่าได้เท่าไหร่
ผมบอก เราเอาอยู่รับรองสนามแตก ผมพูดบอกที่เตรียมตัวได้เลยยิ่งกว่าสุราษฎร์เลย สองศูนย์เก้าสี่หกสิบฟุตครับ
สองศูนย์
ดอกและซิ่งครับพลังเพยครับ
ไม่สวยไม่สวย
จุดดวงดาวที่สปีดเวย์ไว้ที่เท่าไหร่ครับพี่น้องครับ
สิบสามเก้า
สิบสามเก้าแปด
I fell where my demons dwell, my own little nightmare. I call it hell. Oh well, it's time to get back up.